พี่พิมพ์
พอล แกกลับมาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ผมกลับมาตั้งแต่หลังจากที่คุณปู่เสีย
แล้วทำไมแกเพิ่งติดต่อมา แกหายไปเกือบ2 ปีไม่มีใครติดต่อได้ แกรู้ไหมว่าทุกคนเขาเป็นห่วงแค่ไหนอ่ะ
เป็นห่วงผมหรือเป็นห่วงตัวเอง พ่อกับแม่ก็แค่ห่วงว่าจะทำคุณหญิงย่าโกรธแล้วตัวเองก็จะไม่ได้สมบัติ ส่วนพี่ พี่ก็แค่ห่วงว่าถ้าผมไม่อยู่ที่บ้าน พี่ก็ต้องกลับมาที่นี่แทนผม
พี่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ
แล้วทำไมพี่ไม่กลับมา ทำไมพี่ทิ้งผมไปอยู่เมืองนอกเอาตัวรอดไปคนเดียวอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนดีกว่า เพิ่งจะเจอหน้ากันเนี่ย อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย แล้วตอนเนี้ย พออยู่ที่ไหน
ตอนนี้ผมเช่าบ้านอยู่กับแฟนของผม2 คน
อยู่กับซูซาน2 คนเหรอ แล้วลูกแกอะ
ซูซานเขาแท้งลูกไปตั้งนานแล้ว
นี่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมแกไม่บอกพี่หรือว่าบอกพ่อแม่
บอกเพื่อ ในเมื่อคนในครอบครัวเราไม่ได้มีใครอยากให้ลูกผมเกิดมา นี่พี่จำไม่ได้จริงๆหรอ ว่าพ่อกับแม่บังคับให้ผมเลิกกับซูซาน แล้วก็ให้ไปทำแท้งอ่ะ ชีวิตผมแม่งเหมือนตกนรก นอกจากจะต้องเสียลูกไปแล้วผมเกือบจะต้องเสียซูซานไปอีกคน นี่ถ้าคุณปู่ไม่หาผมจนเจอ คอยดูแลผมคอยส่งเงินให้ผม ป่านนี้ผมกับซูซานคงตายอยู่ที่เมืองนอกละมั้ง
พี่ขอโทษนะ ที่ตอนนั้นพี่ไม่ได้ช่วยอะไรแกเลย ปล่อยให้แกต้องเจอปัญหาอยู่คนเดียวอะ
ถ้าพี่รู้สึกผิดจริงอะ งั้นพี่ก็ต้องช่วยผม ตอนนี้ผมอยากได้เงินสักก้อนผมจะพาซูซานไปอยู่ที่อื่น
พอลแกจะหนีไปไหนอีก กลับบ้านเราเถอะนะ แกพาซูซานไปด้วยก็ได้ นะ
เมื่อวานแม่เพิ่งไปหาซูซาน แล้วแม่ก็ทำแบบเดิมเลย ให้เงินซูซาน เพื่อขอให้ออกไปจากชีวิตผม
นี่แม่เจอแกแล้วเหรอ
นี่ถ้าแม่แกปิดบังเรื่องเจอพอแบบเนี้ย หรือว่า เรื่องที่เราสงสัยว่าพออาจจะเกี่ยวกับพินัยกรรมของคุณปู่ อาจจะเป็นเรื่องจริง
พินัยกรรมอะไรกัน
ถ้าแกอยากให้พี่ช่วยแกหนีเนี่ย แกต้องช่วยพี่ก่อน
안녕하세요 กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ